น้องป๊อปอายน้องป๊อปอายทำสัตว์อะไรเอ่ย ช้างร้องยังไงคะ คะช้างร้องยังไงคะลูก คะพี่แตงกวาทำท่าอะไรคะ แมวร้องยังไงคะลูก ป๊อปอายพี่ป๊อปอายทำท่าอะไรคะ นกบินท่าไหนคะลูก ครับทำท่าปลาปลาว่ายน้ำยังไงเอ่ย สตาร์ทำท่าอะไรคะ ทำท่าอะไรนะคะ อ๋อทำท่าสุนัข สุนัขร้องยังไงเอ่ย อ้าห้องห้อง ทำเสือ เสือร้องยังไงครับ โอเค